ข้าแต่พระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายแต่ทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆที่สามารถแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดทั้งข้อและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วย บัดนี้เราทั้งหลายขอนำใจของเรามาไว้ภายใต้ พระวจนะของพระองค์ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะสอนสร้างเราให้เป็นทหารกล้าของพระองค์ที่ เชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอบพระคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน วันนี้จะมีได้มาหนุนใจเรานะครับเพราะเรารู้ว่าการเชื่อฟังเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตคริสเตียนเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญหรือว่าเรียกเป็นเสาหลักที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้เชื่อก็ว่าได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามนุษย์คู่แรกเนี่ย ทำผิดและเจอปัญหา เราได้รับผลของความบาปมากมายก็เพราะไม่เชื่อฟังดังนั้นเราจะต้อง กลับมารื้อฟื้น ให้ชีวิตเรากลับมาสู่การเชื่อฟังให้ได้ เพราะโดยสภาพมนุษย์ที่หล่นลงไปในความบาปเนี่ยนะครับเขายากต่อการที่จะเชื่อฟัง อาดัมที่หนึ่งเนี่ย ล้มเหลวในการเชื่อฟัง จึงต้องมีอาดัมที่สองที่จะมาสวนทางกลับคืนมา ก็คืออาดัมที่สองคือพระคริสต์ นะครับหนึ่งคนทำให้คน ทุกคนที่เกิดมาใต้อาดัมนี่นะบาปหมดเลย เช่นเดียวกันหนึ่งคนที่เชื่อฟังอย่างพระเยซูคริสต์ถ้าใครที่เข้ามาอยู่ใต้พระคริสต์เราก็จะรับวิญญาณแห่งการเชื่อฟังไงครับ ดังนั้นเนี่ยเราอยู่ใต้อาดัมหนึ่งหรืออาดัมสองครับ อย่าบอกอาดัมสามนะ <laughs> ไม่มีแค่สองอาดัมนะอาดัมหนึ่งก็คืออาดัมแรกที่เป็นมนุษย์ที่ล้มเหลวคือไม่เชื่อฟัง อาดัมที่สองมาแสดงการเชื่อฟังอย่างแท้จริง จนกระทั่งความตายคือพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายที่มาเป็นคริสเตียนก็คือเราเกิดใต้อาดัมที่สองคือพระคริสต์แล้ว ดังนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่มีพันพระคริสต์พันแห่งการเชื่อฟัง แต่พี่น้องก็ยังสงสัยหน่อยใช่ไหมว่าทำไมมันเพี้ยนไปบ้าง ทั้งนั้นที่เราเป็นพระคริสต์นะเนี่ย ชีวิตเราต้องอยู่ในขบวนการสร้าง นะครับวันนี้จะแบ่งปันในหัวข้อเรื่อง แบบอย่างของบิดาแห่งการเชื่อฟังนะครับ ก็คือใครก็คืออับราฮัมนั่นแหละ นะไม่ใช่คนอื่นไกล นะว่าอับราฮัมเนี่ยเรารู้ว่าเขาได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการเชื่อฟังถูกต้องใช่ไหมครับนะเนี่ย แสดงว่า ชีวิตของอับราฮัมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับเราได้ ผมจะพูดประโยคนี้ พี่น้องจะอัดไว้หรือจะก๊อปปี้ไว้จะเขียนไว้หลายรอบก็แล้วก็จะเป็นสิ่งดีบอกว่าการเชื่อพระเจ้า แท้จะเชื่อฟังพระเจ้าด้วย นะการเชื่อพระเจ้าที่แท้นะ จะต้องเชื่อฟังพระเจ้าด้วย กำลังบอกว่า เราไม่สามารถจะว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ถ้าโดยหลักตรรกะประโยคนี้บอกว่า แสดงว่าถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า เท่ากับว่าเรา ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแท้ จริงไหมครับคิดให้มันตรรกะเนี่ยนะบอกว่าการเชื่อพระเจ้าแท้จะ เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้น ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า ก็แทนค่ากลับมาคือเท่ากับเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าแท้ ดังนั้นพี่น้องจริงๆการเชื่อพระเจ้ากับการเชื่อฟังดูเหมือนมันเป็นสองอย่างแต่จริงๆมันแยกกันไม่ค่อยออกนะ จริงไหมครับ เชื่อพระเจ้าแต่ไม่เชื่อฟังอ่ะมันขัดแย้งกัน ดังนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเชื่อพระเจ้าจริงเนี่ยต้องเชื่อฟังพระองค์ด้วย นะครับเอาล่ะอับราฮัมเนี่ยเป็นแบบอย่างของบิดาแห่งการเชื่อฟังจากพระวจนะของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ที่เราจะอ่านนะครับปฐมกาลบทที่12ข้อ1ถึง9เลยนะครับ เป็นว่ามีบริบทที่เราได้ จะได้เรียนรู้นะครับผมอ่าน ทั้ง9ข้อก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมา ดูว่าเขามีแบบอย่างยังไงบ้างนะครับ ปฐมกาล12ข้อที่1เป็นต้นไปบอกว่าพระเจ้าตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ เราใช้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรแก่เจ้าใช้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า ฝ่ายอับราม ก็ไปตามพระดำรัสของพระเจ้าโลทก็ไปด้วยเมื่ออับรามออกจากเมืองฮารานนั้นอายุได้75ปีอับรามพานางซารายภรรยาของตนกับโลทบุตรของน้องชายและทรัพย์สมบัติที่ได้สะสมไว้ ทั้งบรรดาผู้คนที่ได้ไว้ที่เมืองฮารานนั้นออกเดินทาง ไปยังแผ่นดินคานาอันเมื่อไปถึงแคว้นคานาอันแล้ว อับรามก็เดินผ่านเขตแดนมาถึงสถานที่เมืองเชเคมคือที่ต้นก่อหลวงณโมเรคราวนั้นคนคานาอันอยู่ที่แผ่นดินนั้นพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่อับรามตรัสว่าดินแดนนี้เราจะยกให้พงศ์พันธุ์ของเจ้าอับรามสร้างแท่นที่นั่นถวายบูชาแก่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่ท่าน อับรามย้ายไปจากที่นั่นมาถึงภูเขาทางทิศตะวันออกของเมืองเบธเอลจึงตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่นให้เมืองเบธเอลอยู่ทางทิศตะวันตกและเมืองไออยู่ทางทิศตะวันออกส่วนท่านสร้างแท่นบูชาพระเจ้าที่นั่นและนมัสการออกพระนามพระเจ้าแล้วอับรามก็เดินทางต่อไปยกเต็นท์เดินทางเรื่อยไปเป็นระยะระยะ ยังเนเกบโอเค อันนี้เป็นพระคัมภีร์ เบื้องต้นที่ทำให้เราได้เห็นช่วงเวลาที่พระเจ้าเรียกอับรามออกจากเมืองแผ่นดินเคนเดีย เพื่อจะไปยังแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้ ซึ่งก็คือแผ่นดินคานาอันเราได้เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าเรียกเนี่ยไม่ง่ายนักที่จะเชื่อฟัง ถ้าเป็นท่านเนี่ยถ้าเราสวมรองเท้า เบอร์เดียวกับอับราฮัมเนี่ยเป็นไง เราอาจจะไม่ผ่านก็ได้เราอาจจะรู้สึกโอ้โหมันยุ่งยากเหลือเกินแต่อับราฮัมเนี่ยแสดงชีวิตแห่งการเชื่อฟังแม้จะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่เอื้ออำนวยด้วยซ้ำไปสิ่งแรกที่เราได้ข้อคิดคือเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจทั้งหมด พระคัมภีร์ที่เราอ่านพระเจ้าบอกให้ออกมาและไปที่ที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ คือตอนนี้รู้หรือยัง ไม่รู้และไม่เข้าใจด้วย แต่เชื่อฟัง เห็นไหมนี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายหลายคนเนี่ยจะให้เชื่อฟังทันทีเนี่ย อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดก่อน ว่ามีเหตุผลอะไรที่ผมต้องเชื่อฟัง <laughs> บางคนก็คิดอย่างเงี้ยถ้าผมไม่เข้าใจ ผมจะไม่เชื่อ หรือจะไม่เชื่อฟังอย่างนี้ใช้ไม่ได้ พี่เราอับราฮัมรู้จักพระเจ้า ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงเนี่ยและสิ่งที่เราได้รับการทรงเรียกสำแดงมาถ้ามาจากพระคัมภีร์ พี่น้องไม่ต้องเถียงครับถ้ามาจากพระคัมภีร์มาจากพระเจ้าเนี่ยพี่น้องเชื่อเลยแม้ไม่เข้าใจ ทั้งหมด และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้เพราะถ้าไปบอกหมดแล้วใช่ไหมครับ เขาอาจจะไม่เอา <laughs> เขาอาจจะไม่ไปก็ได้บอกโอ้โหเดี๋ยวมันต้องเจออย่างนี้นะ เจออย่างนี้นะเขาอาจจะพระเจ้ามีสติปัญญาล้ำเลิศรู้ว่า เดี๋ยวค่อยๆบอก นะครับและเนี่ยเริ่มต้น การเชื่อฟังแท้เนี่ยเราจึงต้องเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจแต่ถ้าเรามั่นใจอับราฮัมมั่นใจว่านี่คือเสียงของพระเจ้าถ้าท่านมั่นใจว่านี่คือเสียงของพระเจ้านี่คือคริสตจักรที่พระเจ้าให้ท่านอยู่แม้ไม่เข้าใจทั้งหมด ไม่เป็นไร เชื่อฟังไว้ก่อนนะครับ ยิ่งกว่าที่เขาบอกว่า อะไรนะ เชื่อพ่อไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นะ <laughs> พ่อที่เป็นมนุษย์บางครั้งก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าพระเจ้าบอกเนี่ยต้องเชื่อได้เลยนะแม้ไม่เข้าใจทั้งหมดเพราะเขายังไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่ไปเดี๋ยวจะบอกทุกๆวันนะครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้นอับราฮัมเชื่อฟังแม้อาจจะถูกเข้าใจผิด คิดว่าไม่ปกติหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะอับราฮัมต้องออกจากเมือง ออกจากญาติพี่น้องออกจากบ้านตัวเองสละทุกอย่างทำไมอยู่นี่ไม่สบายเลยทำไมต้องไป จริงไหมครับคนญาติพี่น้องก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่สบายดีหรือเปล่า <laughs> เขาอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าห่อหมกคิดเอง พระเจ้าที่ไหนใช่ไหมเขาอาจจะมาต่อว่าก็ได้ หรือทำให้คนรอบข้างอาจจะเข้าใจผิด ว่าและอาจจะถูกต่อว่าด้วยซ้ำไปว่าไปได้ยังไงอะอยู่นี่ไม่สบายเหรอโอ้นี่ไม่ต้องยากลำบาก ทำไมต้องไป แน่ใจเหรอว่านี่พระเจ้าเรียก อะไร แม้ถูกคนเข้าใจผิดนะหรือถูกเข้าใจผิดเนี่ย อับราฮัมเนี่ยไม่สนใจ มั่นใจเลยว่าพระเจ้าเรียกชัดเจนนิมิตนี้มาจากพระเจ้า นะครับแต่หลายคนก็บางคนก็มั่นใจแบบผิดๆบางคนบอกว่าพระเจ้าเรียกให้เขาทำสิ่งนี้ ผมฟังวันก่อนฟังจากเพื่อนก็เหมือนกันโอ้โหอยู่ผูกพันกันในโบสถ์มาตั้งหลายสิบปีอยู่ดีๆจากใครก็ไม่รู้ มาพูดบอกว่าให้เขาออกไปจากโบสถ์ <laughs> ไปตั้งโบสถ์ไม่มีพระคัมภีร์รองรับอะไรเลย นะครับและไม่มีเรื่องอะไรกับ ศิษยาภิบาลด้วย แต่ว่าอ้างบางครั้งก็อ้างพระเจ้า นะครับอันนี้ก็เกินไปในบางทีเนี่ยพี่น้องสิ่งที่มาจากพระเจ้าเนี่ยต้องไม่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า นะครับ ไม่แปลกที่พระเจ้าจะใช้บางคนพิเศษอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ต้องมั่นใจจริงๆว่านั่นมาจากพระเจ้านะครับ ไม่เพียงแต่นั้นอับราฮัมเองครับ เมื่อเราดูบริบทที่เราอ่านไปเนี่ย อายุ75นะครับ แล้วไปแบบ กระเป๋าเดียวไหมครับ โอ้โหมีภรรยา ลูกไม่มีทีมีภรรยาแล้วมีฝูงสัตว์ คาราวานเพราะทรัพย์สมบัติมาก ใช่ไหมครับทรัพย์สมบัติมากแล้วคนใช้ก็มากโหมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ หรือการที่จะย้ายไปอยู่ในเต็นท์ต่างๆเนี่ยไม่มีโรงแรมจองล่วงหน้า <laughs> ไม่มีมีแต่ทำต้องเอาทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โหมันเป็นความยากลำบากแค่พี่น้องย้ายบ้านจากหลังหนึ่งไปเข้าบ้านเนี่ยนะโอ้โหก็รู้สึกว่าปวดหัวไม่อยากจะย้ายใช่ไหมเพราะหลายคนบอกว่าย้ายบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากมาก ลองคิดสิ มันยากลำบากแค่ไหน นั้นบิดาแห่งการเชื่อฟังแท้คือเชื่อฟังแม้ยากลำบาก เนี่ยประการที่3แม้ยากลำบากมากลองคิดดู เราเคยย้ายบ้านก็รู้แค่เราจัดห้องหนึ่งห้องหนึ่งยังเป็นไงครับโอ้โห เหนื่อยมึนเลยนะอันนี้ต้องย้ายไปเรื่อยๆนะโอ้โห มันเป็นกองคาราวานนะครับ มันไม่ใช่ว่าโอเคมีรถ เคอรี่ <laughs> มีรถบรรทุกมาเอาของขึ้นไปใส่แล้วเดี๋ยวไปรับกันปลายทางนะไม่ใช่มันต้องแบกกันทุกวันต้องเก็บเต็นท์แล้วก็ต้องไปกันโอ้โหพี่น้อง ดังนั้นเนี่ยการเชื่อฟัง ทำตามการทรงเรียกก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย นะครับมันไม่ง่ายเลย เหมือนกับโมเสสเนี่ย ที่ต้องพาคนอิสราเอลกี่ล้านคนเลยใช่ไหมโอ้โหมันเป็นความเจ็บปวดเป็นความ ยากลำบากอย่างแสนสาหัส แต่โมเสสก็พาได้เพราะโมเสสรู้ว่าพระเจ้าเรียก พระเจ้าให้มามันต้องทำได้พระเจ้าใช้ใคร พระเจ้าเรียกใครพระเจ้ามีพระคุณเพียงพอสำหรับคนนั้น ดังนั้นเนี่ยเพียงแต่เราต้องเชื่อฟัง นะแม้ยากลำบากไม่ถึงกับตายหรอก นะตายก็ไปอยู่กับพระเจ้า <laughs> พระเจ้ายังไม่ให้หรอกนะพระเจ้าบอกยังงานยังไม่เสร็จ นะยากลำบากเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่น้อง มันไม่ จริงๆแล้วเนี่ยความยากลำบากเนี่ย ไม่ใช่เป็นตัวกำหนด ว่าเราควรจะไป หรือไม่ไป แต่เขายอมยากลำบากเขารู้ว่านี่มาจากพระเจ้า และพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าบางคนบางอย่างที่เขารู้ว่าสิ่งนั้นมีคุณค่าเนี่ย แม้แย่งกันเหยียบกันตายเขาก็ไปใช่ไหมครับเพราะเขาคิดว่าสิ่งนั้นมีค่าไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้ามาถึงเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่า พี่น้องความยากลำบากมันเป็นเล็กน้อย นะอยู่ในโลกนี้ไม่ทำอะไรก็ยากลำบากเหมือนกัน <laughs> จริงไหมครับ มันก็มีเจอปัญหาเจอความยากลำบากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยยากลำบากให้ถูกเรื่องสิครับ ยากลำบากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดในวันหนึ่งใช่ไหมครับมีเป้าหมายที่ดีจะได้รับพระพรจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดกนี่นะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะจ่ายราคากับสิ่งนั้นไหม ถ้าเรารู้ว่ามันมีคุณค่านะพี่น้องเหนื่อยไม่เหนื่อยใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงเหนื่อยไหมเหนื่อยสิครับยากไหมยากแต่ยังไงมันต้องเอาอะเพราะว่าไงครับเราเชื่อว่าสิ่งนั้นมีค่ามากจริงๆนะครับการทรงเรียกของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยอับราฮัมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังแม้ต้องยากลำบากจะอธิบาย ไปอีกมากมายก็สามารถจะบอกได้นะครับว่า มันยากขนาดไหนระหว่างทางแถมเนี่ยเราเห็นจริงๆเราอ่านต่อไปเราก็เห็นว่า ไปเอา หลานมาด้วย พระเจ้าไม่รู้บอกไหมไม่ได้บอกให้เอาโลดไปด้วยนี่ หลานก็มาด้วยสุดท้ายเจอปัญหาอีกใช่ไหมครับทะเลาะกันเพราะสัตว์มาก ฝูงสัตว์ของอับราฮัมก็เยอะฝูงสัตว์ของโลดวันหนึ่งคนใช้ทะเลาะกันอีกเอา <laughs> จริงไหมครับเจอความยากลำบากเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอับราฮัมเนี่ยก็เชื่อฟัง ประการสุดท้าย เมื่ออับราฮัมเนี่ยย้ายไปแต่ละที่แต่ละที่เมื่อมาถึงแต่ละระหว่างทางพี่น้องจะเห็นว่าอับราฮัมทำบางสิ่ง ที่ทำอยู่เรื่อยๆไปถึงจุดนั้นนะในพระคัมภีร์ตรงนี้นะก็บอกไปสร้างแท่น บูชา นมัสการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า นั้นเนี่ยเขาเชื่อฟังไม่ใช่ด้วยความขมขื่น แต่เขาเชื่อฟังด้วยใจขอบพระคุณเห็นไหมเขาเห็นว่าพระเจ้านำเขามาเขาไม่บ่น ไม่ใช่มาถึงระยะทางหนึ่งโอ้พระเจ้าจะกลับวะครับ <laughs> ไม่เอาแล้วอ่ะไม่ พระเจ้านำเขาไปแต่ละช่วงแต่ละเวลาเนี่ยเขาก็จะมาถึงจุดหนึ่งเขาจะสร้างแท่นบูชานมัสการการสร้างแท่นบูชาเป็นการ ที่จะเห็นคุณค่าพระเจ้ายกย่องพระเจ้านมัสการพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแสดงว่าต้องมีใจแห่งการขอบคุณพระเจ้า พี่น้องบางคนเชื่อฟัง ก็จริงแต่ว่าเชื่อฟังแบบ หวานอมขมกลืนพระเจ้ารู้นะ <laughs> ก็คือข้างในเนี่ยรู้สึก พออาจารย์บอกต้องเชื่อฟังแหมมันต้องเชื่อฟัง แต่ข้างในเนี่ยมันไม่เชื่อฟัง <laughs> ข้างในไม่เห็นด้วยข้างในรู้สึกต่อสู้อยู่โอ้แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับพระพร แต่อับราฮัมเนี่ยใช่ไหมสร้างแท่นเป็นการขอบคุณพระเจ้าเป็นการสรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้านำเข้ามาอีกวันหนึ่งนะเขายังไม่รู้เลยนะจะไปถึงจุดหมายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะไม่เคยไปที่นี่มาก่อนหรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหม มันไม่ง่ายแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าก่อนแล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็จะนำเปิดเผยเขาต่อไป พี่น้องยังมีตอนต่อไปอีกนะครับว่าอับราฮัมเนี่ยเชื่อฟัง แม้จะเป็นยังไงบ้างในชีวิตนะครับงั้นไม่ง่ายแต่สิ่งที่ อับราฮัมได้จ่ายราคาแห่งการเชื่อฟังเนี่ยอับราฮัมได้รับพระพรยิ่งใหญ่เหมือนอย่างที่เราฟังไปนะครับดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันวันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายว่าพระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ผ่านทางชีวิตของเราแต่ละคนและคริสตจักรของพระเจ้าแต่ถ้าเราสัตย์ซื่อและเชื่อฟังเดินกับพระเจ้าต่อไป วันหนึ่งเราจะเห็นสิ่งที่เราได้จ่ายราคาสิ่งที่เราลงทุนไปสิ่งที่เราเชื่อฟังไปนั้นจะไม่สูญเปล่าจะไม่ไร้ผล เราได้เห็นพระเยซูคริสต์ได้เชื่อฟังพระบิดา แม้ต้องจ่ายราคาสูงสุดด้วยชีวิตแต่สิ่งที่ได้มานั้นก็ คุ้มค่าที่สุดก็คือคริสตจักรที่เป็นของพระองค์ นะครับงั้นเนี่ยก็อยากจะหนุนใจนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับอับราฮัมเป็นบิดาแห่งการเชื่อฟังขอให้เราเป็นลูกหลานแห่งการเชื่อฟังด้วย ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณเจ้าสำหรับแบบอย่างชีวิตของอับราฮัม ที่เป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าแม้จะต้องยากลำบากเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจแม้อาจจะถูกคนเข้าใจผิด โอ้อับราฮัมก็ยังเชื่อฟังพระองค์ด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดให้บรรจุ DNA ใหม่ไว้ในชีวิตของเราทั้งหลายเป็น DNA แห่งการเชื่อฟัง เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรานั้นทรง กระทำให้สำเร็จในวันข้างหน้าพระองค์เจ้าเราทั้งหลายตั้งใจจะเชื่อฟังและเดินตามพระองค์ตลอดวันคืนชีวิตเราทั้งหลาย เราขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์ ด้วยใจเชื่อฟังในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ